สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวเคเบิล101กับดิฉันวิภาวรรณ นันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดจัดพิธีรับพระราชทานแผ่นธรรมนาวา วังเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้เมื่อเวลา 13 นาฬิกาที่ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด นายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีรับพระราชทานแผ่นธรรมนาวา วังเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อมอบให้กับวัด สถานศึกษาเรือนจำ สถานพินิจและประชาชนในจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและนายอำเภอทั้ง 20 อำเภอเข้าร่วมพิธี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานแผ่นธรรมนาวา วังให้แก่วัด สถานศึกษาเรือนจำ สถานพินิจและประชาชนในทุกจังหวัดทั่วประเทศ จังหวัดละ 200,000 แผ่น เพื่อเป็นแผ่นธรรมนาวาวังนี้ เป็นภาพวาดฝีพระหัตถ์พร้อมคติธรรม ซึ่งประกอบด้วยหลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ แบบวิธีระลึกถึงพระคุณพระรัตนตรัย และหลักอริยสัจสี่ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเล็งเห็นความสำคัญในการพระราชทานเผยแพร่หลักธรรมอันทรงคุณค่า ที่พุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่า ควรได้ศึกษาหลักการวิธีปฏิบัติ อันได้ชื่อว่าเป็นการปฏิบัติตามพระธรรมคำสอน เพื่อเข้าถึงความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่ชื่อว่าพุทธะ ผ่านหลักสัจธรรมความเป็นจริงตามธรรมชาติ ที่พระพุทธองค์นำมาบอกสอนชื่อว่าธรรมะ ด้วยการเป็นผู้น้อมนำประพฤติปฏิบัติจนสามารถรู้ตามเห็นตาม ที่ชื่อว่าสังฆะ ซึ่งเป็นพลังทางใจและพลังทางสติปัญญาอย่างแท้จริง
ลำดับที่ ลำดับที่5ลำดับที่6เรียนเชิญท่านนายอำเภอโพนทอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101เขต2ค่ะผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101เขต1ค่ะ อำเภอจังหาร เชิญท่านนายอำเภอเมยวดีค่ะ ขอให้ทุกท่านได้นำไปมอบให้กับนักเรียนนักศึกษานะคะประชาชนละ500แผ่นนะคะซึ่งมีเป้า เขตพื้นที่การศึกษา
ต่อกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดจัดกิจกรรมการเลือกสมาชิกวุฒิสภา 2567 ต่อ 20 กลุ่มอาชีพร่วมใจขับเคลื่อนประเทศไทยไปพร้อมกัน เช้าวันนี้เมื่อเวลา 10 นาฬิกานายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเปิดกิจกรรมการเลือกสมาชิกวุฒิสภาพุทธศักราช 2567 จังหวัดร้อยเอ็ดต่อ 20 กลุ่มอาชีพร่วมใจขับเคลื่อนประเทศไทยไปพร้อมกันโดยมีนางพันวิภาสังคทิพย์ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยนายอำเภอธวัชบุรีประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ดผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดร้อยเอ็ดและเครือข่ายประชาสัมพันธ์เข้าร่วมที่โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นอำเภอเมืองร้อยเอ็ด โดยมีการเผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับการเลือกสมาชิกวุฒิสภา รวมถึงความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง กระบวนการและขั้นตอนการเลือกสมาชิกวุฒิสภา ให้แก่เครือข่ายประชาสัมพันธ์ในจังหวัดร้อยเอ็ดอย่างถูกต้องและทั่วถึง สามารถนำองค์ความรู้ที่ได้รับไปเผยแพร่สู่ประชาชน และผู้ประสงค์จะสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาได้อย่างแพร่หลาย ทั้งนี้ยังมีการจัดกิจกรรมเสวนา การเตรียมความพร้อมการเลือกสมาชิกวุฒิสภา พุทธศักราช 2567 จังหวัดร้อยเอ็ด ที่นำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด รวมทั้งกิจกรรมอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกสมาชิกวุฒิสภา กิจกรรมอบรมเทคนิคการสื่อสารและช่องทางการสื่อสาร แก่เครือข่ายอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชน และเครือข่ายอาสาสมัครแรงงานจังหวัดร้อยเอ็ดรวมกว่า 260 คน
งานภาคีเครือข่ายนะครับแล้วก็อาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมช นะครับแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านการเลือกตั้งประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็หน่วยงานภาคีเครือข่ายต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านทางหน่วยงานภาคีเครือข่ายได้ดำเนินการจัดกิจกรรมนะครับที่ นะครับที่โรงแรม BK พาเลสนะครับจังหวัดในวันนี้นะครับภายใต้สโลแกน 20 กลุ่มอาชีพร่วมใจขับเคลื่อนประเทศไทยไปด้วยกันนะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านครับนำ20 กลุ่มอาชีพขับเคลื่อนประเทศไทยนะครับร่วมใจไปด้วยกันนะครับณ บัดนี้ครับ
เป็นประมุขคือระบอบที่เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมได้ในหลายรูปแบบ สำหรับการทำหน้าที่ทางนิติบัญญัติรัฐสภาถือเป็นองค์กรสำคัญในระบบรัฐสภาของไทยเป็นแบบสองสภาได้แก่สภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา ทั้งนี้สภาผู้แทนราษฎรคือการเลือกตั้งตัวแทนจากประชาชนโดยตรงมีหน้าที่หลักคือการออกกฎหมาย ขณะที่วุฒิสภาในอดีตที่ผ่านมามีหลายรูปแบบในการเข้าสู่ตำแหน่งจนกระทั่งรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2560 ได้กำหนดให้มีวุฒิสภา2ระยะคือ 5 ปีแรกหลังรัฐธรรมนูญบังคับใช้ให้ถือเป็นสวชุดเฉพาะกาล โดยกำหนดให้มีจำนวน 250 คน ซึ่งวุฒิสภาชุดแรก
เรียนท่านทรงพลใจเก่งผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดประธานสภาที่มีคุณภาพนั้นต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการเข้ามามีส่วนร่วมสนับสนุนการจัดการเลือกสมาชิกวุฒิสภาในด้านต่างๆรวมไปถึงการให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับกระบวนการและขั้นตอนในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาให้แก่ประชาชนอย่างถูกต้องและทั่วถึง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดร้อยเอ็ดจึงร่วมกับจังหวัดร้อยเอ็ดสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ดสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดร้อยเอ็ดและหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดร้อยเอ็ด จัดกิจกรรมนี้ขึ้นเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับการเลือกสมาชิกวุฒิสภาแก่เครือข่ายประชาสัมพันธ์ในจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อให้เครือข่ายประชาสัมพันธ์ผู้เข้าร่วมกิจกรรมวันนี้ดังนี้ค่ะ 1. กิจกรรมเสวนาการเตรียมความพร้อมนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด 2. กิจกรรมอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกสมาชิกวุฒิสภาและกิจกรรมอบรม การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ยังเป็นนิมิตหมายอันดีวุฒิสภาในครั้งนี้ให้เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมาย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดประธานในพิธีกรุณากล่าวเปิดโครงการบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วนกิจกรรมการเลือกสมาชิกวุฒิสภา 2567 จังหวัดร้อยเอ็ด 20 กลุ่มอาชีพร่วมใจขับเคลื่อนประเทศไทยไปพร้อมกัน
นะครับวันนี้ ต้องบอกว่ารู้สึกยินดีและเป็นเกียรติที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วนกิจกรรมการเลือกสมาชิกวุฒิสภาพ.ศ. 2567 จังหวัดร้อยเอ็ด 20 กลุ่มอาชีพ ร่วมใจขับเคลื่อนประเทศไทยไปพร้อมกันก็มีบทบาทและก็มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อพวกเราคนไทยทุกคนนะครับ ที่สามารถเข้ามามีส่วนร่วม โดยการสมัครเข้ารับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา แล้วก็เข้าไปทำหน้าที่ในสภาก็เรียกว่าสภาสูงนะครับซึ่ง ก็เป็นตัวแทนของประชาชนคนไทย ก็จะมีอำนาจและหน้าที่ในการพิจารณาและก็กลั่นกรองกฎหมาย ควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน และให้คำแนะนำหรือให้ความเห็นชอบให้ บุคคลดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญอย่างเช่นตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคณะกรรมการในองค์กรอิสระและตำแหน่งระดับสูงในหน่วยงานของรัฐนะครับก็ เลือกสมาชิกวุฒิสภาที่กำลังจะมีขึ้น จึงต้องไทย พุทธศักราช 2560 ในการเลือกตัวแทนประชาชนนะครับจากกันเองโดยเลือก มี3ระดับนะครับเลือกในเลือกตั้งทั่วไปเขาจะใช้คำว่าการเลือกตั้งแต่นี่เป็นการเลือกสวสมาชิกวุฒิสภาผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาเลือกกันเอง ในกลุ่มอาชีพหรือว่าระหว่างกลุ่มอาชีพนะครับซึ่งผมในนามของจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยแล้วก็สำนักงานคณะกรรมการ
ครับก็นะครับขึ้นไปบนเวทีครับถ่ายรูปบนเวทีก่อนนะครับ หัวหน้าส่วนราชการนะครับภาคีเครือประเทศนะครับประชาสัมพันธ์เพื่อความเตรียมความพร้อมนะครับ
ปิดท้ายข่าววันนี้ที่คณะครูและนักเรียนโรงเรียนนานาชาติซิลเวอร์เฟิร์นนำเสนอโครงการวิจัยการตัดไม้ทำลายป่าและการฟื้นฟูสภาพป่าในจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อเป็นข้อมูลในการป้องกันและแก้ไขปัญหาของจังหวัด เช้าวันนี้เมื่อเวลา 9 นาฬิกานายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยนายอัครเดชวงศ์กาฬสินธุ์ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดร้อยเอ็ดและนายชวมินทร์ตรีเนตรผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์และข้อมูลเพื่อการพัฒนาจังหวัดสำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมรับฟังการนำเสนอโครงการวิจัยการตัดไม้ทำลายป่าและการฟื้นฟูสภาพป่าในจังหวัดร้อยเอ็ด ต้นไม้ของเราเราไม่ปลูกใครจะปลูกจากคณะครูและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนนานาชาติซิลเวอร์โฟน เพื่อให้ผู้บริหารของจังหวัดร้อยเอ็ดและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้รับทราบถึงความสำคัญของการรักษาป่า รวมถึงนำเสนอแนวทางในการฟื้นฟูสภาพป่าในจังหวัดร้อยเอ็ด การจัดทำโครงการวิจัยและนำเสนอผลงานดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาก่อนจบระดับประถมศึกษาตามหลักสูตรของโรงเรียนนานาชาติซิลเวอร์เฟิร์นโดยนำเสนอทั้งในรูปแบบภาษาอังกฤษและภาษาไทย ทั้งนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดและผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดร้อยเอ็ดได้กล่าวชื่นชมคณะครูและนักเรียนที่ได้นำเสนอข้อมูลที่เป็นประโยชน์แก่ทางจังหวัด รวมถึงได้ให้คำแนะนำแก่โรงเรียน เพื่อเป็นแนวทางในการต่อยอดโครงการวิจัยให้มีประสิทธิภาพและเห็นผลเป็นรูปธรรมต่อไปท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องข่าวเคเบิลร้อยเอ็ดดิฉันวิภาวรรณพร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ